ชาวเน็ตชวนโฟกัสแววตา ปราง หลังพลอยและโต้งปล่อยโมเมนต์สวีท หลังจากโสดเนี่ยก็ถูกจับตามองความเคลื่อนไหวต่างๆตลอดเลยสำหรับปราง กัญญ์ณรัณ หรือว่าเลดี้ปราง โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยโมเมนต์อบอุ่นกับครอบครัวที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่สวิตเซอร์แลนด์ ล่าสุดเธอก็ได้เผยคลิปร้องเพลงท่ามกลางอากาศหนาวๆหิมะปกคลุม แต่ว่างานนี้หลายคนต่างโฟกัสไปที่สีหน้าแล้วก็แววตา ที่เห็นแล้วเนี่ยเหมือนจะดูเศร้าๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทั้งบอกว่า แววตาอยากจะพูดอะไรเป็นหมื่นล้านคำ สายตาเศร้าจังเลยค่ะ สายตาคือไม่ไหวมากอะสู้ๆนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไป คุณโชคดีแล้ว น้องปรางเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบทั้งหน้าตาและการวางตัวที่ดีเสมอมา เราเชื่อเหลือเกินว่าผู้ชายแบดบอยเนี่ยไม่เหมาะสมกับน้องปราง สักวันจะมีผู้ชายที่สมบูรณ์แบบเดินทางเพื่อมาเป็นคู่ของน้องค่ะ กุมมือนะ แล้วก็กอดกอดนะคะ คนเก่ง